อ้าวทำไม6,600จอดละบาดเนี่ย โอ้ สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงหมูจักรกลเกษตรครับผม วันนี้มางานเที่ยวพี่น้องโอ้ยไม่ใช่ งานทอยงานทอย นี่เสร็จจากงานเหมาเราก็มาลุยงานทอยครับผม วันนี้6 รุม 1ครับ เป็นไงล่ะ ดันไหวไหมดันไหวไหมลูกพี่ ก็ดินทรายอยู่ดิเสีย งานดีดนาพี่น้อง ตายแล้วตายแล้ว งานทอย ผมรับ ทอย อย่างนี้ก็เที่ยวละ200ครับผมพื้นที่นี้ โบหวานๆเลยพี่น้องเอ้ย นี่แค่นี้แหละพี่น้อง ไม่เกิน50 เมตร ดินเป็นดินแห้งครับผมแต่เป็นดินเปียกก็จบกันเลย เดี๋ยวทำไปเลยวันนี้ เอาให้เสร็จเลยวันนี้ นี่ สู้ไหวสู้ไหวไหมนาย นี่ครับ เสร็จจากงานเหมาแล้วก็ มาหยอดงานทอยสักหน่อยพี่น้อง เพราะว่างานนี้เรา รับไว้แต่โดนแล้ว นายหนาก็เร่งมา ก็เลยต้องมาจัดให้เขาสักหน่อย เปลี่ยนบรรยากาศพี่น้อง อยู่งานเหมา อยู่งานเหมามา เป็นเดือนแล้วครับ ได้มาลุยงานทอยหน่อยพอได้เปลี่ยนบรรยากาศที่นอน มีงานทอยนี่แหละพี่น้องน้ำมันก็อยู่500ประมาณนี้แหละ ไม่เยอะ รถก็ ถ้าเป็นดินแบบนี้ก็ โอเคครับผม กาว่าจะไปรถไถดันเลยเนี่ยเสียติ๊ก ยัง พอแล้วเนี่ย โอ้ ทีนี้ก็เลี้ยวไทม์ไปเลยครับผม ดูการทำงาน นี่ก็ อยู่ประมาณ วันหนึ่งครับผม ประมาณ100 กว่าเที่ยว ก็น่าจะเซตครับ นี่วันนี้ก็เซตแล้วแหละ กดลงอีกนี่นะ สบายเลยเนาะติดแอร์รถไถ เหลือติดเวทพี่น้องเอ้ย ยังฟรีทิ้งอยู่ แต่ใส่เวทยังนี่จบเลยครับ รถคันนี้ เมื่อก่อนงานทอยก็อยู่ เที่ยวละ160 บาทครับทีนี้น้ำมันมันขึ้น เราก็เลยขอปรับขึ้นหน่อยเป็นเที่ยวละ200นี่ครับเที่ยวละ200ผม ปันงานเหมากันละพี่น้องเอ๋ย กินมันหมูหมูบ้างพี่น้องเอ้ย ถอยอีก เออ เออ กลัวอะไร ดินแข็งปะเนี่ย วันนี้เรียลไทม์เลยพี่น้อง ก็วิ่งสลับเอากัน วิ่งสลับเอากัน วิ่งสลับกันเอาครับ <coughs> คันละ 10 เที่ยว เนี่ย ดูไอ้จืดมันถอยดู มีถอยยังไง มือใหม่ มือใหม่พี่น้อง เซียนกรุงเทพฯ มาเจอเซียนบ้านนอกจะเป็นยังไงเนาะ เออ ยกหมดเลย ดินมันเป็นดินเหนียวปนทรายครับ มันเทง่าย บ่ติดกระบะ สบาย รถดันดา เห็นไหมพี่น้อง มันฟรีทิ้งครับ เวลานั้น ล้อฟรี เวลาดันน่ะมันฟรีทิ้ง ถ้าดันหนักๆ ฟรีเลย คือว่ารถมันติดเทอร์โบมาเนาะ ถ้าใส่เวทเนี่ย โว้ย คือไปดีอะพี่น้องเอ้ย ไปดูนะครับ เห็นไหม มันจะฟรี เดี๋ยวจบงานนี้ก็ไปลุยงานเหมาต่ออีกครับผมอีก8 ไร่ จะมูหรือจะ รอชม <laughs> เราก็อยากดีดราคาสูงอยู่พี่น้องแต่ว่ามัน นี่แหละครับติดเรื่องคู่แข่งนี่แหละ คู่แข่งมันเยอะครับ โอ้ โอ้ยมึงจะไปรถไถดันเลยเนี่ย มึงได้ส่วนแบ่งรถไถแล้วเนี่ย5 กว่าเนี่ย ลาดไปลาดไป รถไถสบายพูด นี่แหละครับติดแผ่นพีนี่แหละดำก็ต้องยกมากหลายเบิดพี่น้อง เพราะว่าดินเปียกดินแห้ง สนใจก็ติดต่อได้ครับผมเข้าไปพิมพ์เลยแผ่นพี อยู่ในโคราชนี่แหละครับ เฮ้ย อ่อนใช่ปะ เดินหน้าไหม <laughs> มือใหม่มือใหม่พี่น้อง หลานชายหลานชาย นะใกล้เสร็จแล้วพี่น้องครับผม ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยครับผม แล้วก็จะใครสนใจขุดบ่อถมที่ก็ติดต่อมาได้ครับผม เบอร์โทร 0811855881 ครับผมหรือ Facebook สุริยาบนกลางหรือเข้าไปในเพจของ ลุงนภาทรัพย์รุ่งเรืองก็ได้ครับผมติดต่อมาได้ทุกช่องทาง เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ก็สวัสดีครับ